วันนี้มีเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐมาให้ชมครับ เป็นเหรียญ หันข้าง ปี16ครับ เดิมๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สวยมาก เหรียญนี้สวยมาก เดิมดำเดิมๆเลยครับ ผม ดูแท้เลยนำมา ให้รับชมกันครับ แต่ว่าเรื่องบล็อกผมไม่แน่ใจ รายละเอียดต่างๆของเหรียญ เหรียญนี้ดูไม่ยากครับ ดูความคมชัดของใบหน้าดูขอบตัด เป็น ขอบตัดนิยมครับ ขอบตัดดีเหรียญต้องเรียบร้อยครับ <coughs> ดูความเรียบร้อยของเหรียญ ของแท้ของเก๊ <coughs> ต่างกันสิ้นเชิงครับ ของแท้เหรียญจะเรียบร้อยทุกอย่างครับ ขอบตัด รูเจาะ หน้าหลัง เหรียญไม่บวมครับ พื้นต้องเป็นรอยกระแทกรอยปั๊ม ดูไม่ยากครับเหรียญนี้ดูไม่ยาก เพราะว่า รายละเอียด ไม่มากครับ ด้านหลังเหรียญ เป็นเหรียญ อีกเหรียญที่ได้รับความนิยมครับ <coughs> โอ้เหรียญนี้ เดิมสุดๆครับเดิมจริงๆเลยเดิมมากๆแทบไม่ผ่านการใช้งาน เหรียญนี้น้องเปิดไว้ 4,000 บาทครับสนใจ สามารถติดต่อทางเบอร์โทรที่ ในช่องข้อความเพิ่มเติมได้ครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับนี่สวยงามครับเหรียญนี้เอา 4,000 บาทครับเรื่องบล็อกผมไม่แน่ใจครับ เรื่องบล็อกผมไม่แน่ใจ เพราะว่า แยกบล็อกกันมากมาย ตามไม่ทัน <coughs> รับประกันแท้ทุกอย่างครับรับประกันแท้ตลอดชีพ สนใจสอบถามได้ครับ ให้ดู ไม่รู้จะไม่มีตำหนินะครับผมเป็นคนดูพระไม่ดูที่ตำหนิครับ ดู ธรรมชาติและความเรียบร้อยของเหรียญครับ ขอบตัด ดูให้เป็นเหรียญปั๊มครับ ขอบคุณมากครับสนใจติดต่อมาได้ครับเหรียญนี้เปิดไว้ 4,000 บาทครับ ขอบพระคุณครับ